Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ The Modish ออกแบบสไตล์ Modern Loft บนสังคมคุณภาพที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ท่ามกลางธรรมชาติและความปลอดภัยสูงสุดรายล้อมไปด้วยสถานที่สำคัญ และแหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย ขนาดพื้นที่ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ ตารางเมตร สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการ The Modish โดยเริ่มต้นจากดูโฮมบางบัวทอง ขับตรงไปยังทางคู่ขนานถนนกาญจนาภิเษก ห้าจุดเจ็ดห้า กิโลเมตร ให้ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อกลับรถ ขับตรงไปยังทางคู่ขนานถนนกาญจนาภิเษกอีก หนึ่งจุดเก้าศูนย์ กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยวัดท่าเกวียน ขับตรงไปยังซอยวัดท่าเกวียนอีก สองร้อยห้าสิบ เมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายครับ ถึงแล้วครับโครงการ The Modish
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.